กว้างออกไปเส้นจะไกลถิ่น ไม่เจอแผ่นดินหากินกลางทะเล เปลี่ยวอุราเส้นจะวาเว เขาเรียกตังเกเล่จับปลา โดนคลื่นโดนลมโถมกระหน่ำบางครั้งเรือจมคว่ำก็ต้องนองน้ำตา โอ้ย ไม่มีเวลาพักผ่อน จากแม่กลองล่องไปกระบี่สามวันอีกทีและอยู่ที่ชุมพร กลับชนกลับจันทร์ละปากน้ำก่อน แวะจอดนครละย้อนสงขลาสิบห้าวันทีละถึงจะเทียบท่า ออกจากนรากลับมามหาชัย โอ้ย ใจมันคิดถึงเจ้าใจมันคิดถึงเจ้าโอ้แม่เอวบาง น้องนางไม่แลน้องนางไม่แลนั่งรถติดแอร์ ก็เสียงแวเชียนะเจ้าเสียงแวเชียนะเจ้าได้กินแกงหมูได้กินแกงหมูลืมปลาทูเม่นขาวลืมปลาทูเม่นขาวลืมเรือลำเก่า เอาพาเจ้าออกทะเลพาเจ้าออกทะเลนี่แหละนาเขาว่านารี สิบห้าวันเท่านี้แม่ก็ทำเซเพลเลิกกันเทียนะแม่รอยเล เขาเรียกทะเลไม่อิ่มรักใครลงพะวงแล้วจะอกหัก เธอไม่รักเธอไม่สนก็ให้คนอย่างเรา โอ้ยพวกเราชาวตังเก